ครับ
โอเคมากนะ
ครับพี่
นี่ใบสองครับ นี่ใบสองยังยังไม่เต็มที่นะครับ
ครับ
ถือว่าใบสวยมาก แล้วโคนมีปัญหาอะไรมั่งปีนี้หลังจาก
ทีนี้ตั้งแต่ใช้ใช้เสือดำกับไอ้นี่หมดปัญหาไปครับ
กับรีซิสเตอร์เนาะ
ครับ
แล้วก็เดินตัวคิงอินซีไว้เนี่ย ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้ก็เดินไว้ตลอด
เดินไว้ตลอด
เดินไว้ตลอด
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็ใส่เพิ่มอีกครับ
สิ้นเดือนนี้ก็ใส่เพิ่มอีก
แล้วก็
นี่นี่ไงไอ้ที่กินใบเนี่ยนะ
ใช่เนี่ยครับ
ที่มากัดกินใบเนี่ยนะอ่าปีนี้แรงหน่อยก็กำลังจัดการอยู่นี่นี่กลุ่มค่อมทองเล็กนะครับอ่าช้างเล็กยังไงหมายถึงว่าหลังจากตัดเสร็จหรือก่อนตัด
ทั้งก่อนตัดด้วยค่ะ
ก่อนตัด ทั้งก่อนตัด
ทั้งก่อนตัดทั้งหลังตัด
แล้วก็หลังตัด ใช่ค่ะ แล้วก็ฉีดในส่วนสูตรหนึ่งสูตรสอง
อ๋อ
ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
ครบ
โอเคครับ อยู่จันทบุรี จันทบุรีอำเภอขลุง พี่หน่อยใช่ไหมขลุง
จ้า ใช่ค่ะ
ตำบลตำบลซึ้ง
ตำบลซึ้ง
ครับ ตำบลซึ้งนี่ใบใบชุดที่เท่าไหร่นะไม่หนู
ชุดนี้ต้นนี้ใบหนึ่งครับ
ใบหนึ่งนะ ใบที่หนึ่งออกมาประมาณห้าใบนะครับ อันนี้หลังตัดเก็บเกี่ยวก็เดินคิง เดินคิงเลยใช่ไหม
จริงๆเลยครับ
เดินคิงเลย ทั้งทางใบทั้งทางดิน แล้วที่โคนก็นู่นนะกองไว้ป้องกันในส่วนของ
อืม
เน่าคอดินเนาะ
ครับ
ชุดนี้มันเป็นลูก
เดี๋ยวมาดูโดยรวมเนี่ยใบใบสวยมากใบชุดที่หนึ่งสวยมากไหลออกมาดีมาก
ตัวนี้ใบสองครับ
อืม นี่นี่ใบหนึ่งนะแล้วนู่นใบสองเดี๋ยวไปดูใบสองเขาหน่อยโอ้โหหลังจากเดินคิงไปเป็นไงบ้างไหมหนู
โอเคครับ
ต้น
โอเคมากเลยครับ
โอเคนะโอเคมากนะ
ครับพี่
นี่ใบสองครับ นี่ใบสองยังยังไม่เต็มที่นะครับ
ครับ
ถือว่าใบสวยมาก โดยรวม นี่ก็พ่นยาเรื่องของวันนี้ก็ฉีดสุดหนึ่งสุดสอง
ศูนย์หนึ่งศูนย์สองแคลบี
แล้วก็แคลบี แล้วก็
อะมิโนแล้วก็
แมลง
แมกนีเซียม
แม็กแล้วก็แมลง
ครับ
นะครับ อืม ก็โดยรวมเห็นใบแล้วเป็นไงพี่หน่อย สวยนะ
ตกใจ
ใบสวยนะ
โอ้โหสวย
โดยรวม คือคือฝั่งนู้นคงไม่เดินกำลังฉีดยาอยู่แต่มาดูว่า
ครับ
เนี่ยเนี่ยดูนี่ดิ
อันนั้นคือที่ไม่เดินไปเพราะว่าไม่ใช่ฉีดสูตรหนึ่งสูตรสองฉีดแมลงด้วย
ฉีดแมลงด้วย
ฉีดแมลงด้วยนะครับอ่าโอเค ฉีดแมลงไปด้วย
ช่วงนี้หนอนแรงมากเลยครับ
นอนแรงนอนอะไรมั่งที่มากวน
จะเป็นหนอนตัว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 กินใบอ่อนตัวเขียวๆเล็กๆครับ
ตัวเล็กๆ ใช่ไหมครับ ที่มันกินใบอ่อนเนาะแล้วโคนมีปัญหาอะไรมั่งปีนี้หลังจาก
ทีนี้ตั้งแต่ใช้ใช้เสือดำกับไอ้นี่หมดปัญหาไปครับ
กับรีซิสเตอร์เนาะ
ครับ
แล้วก็เดินตัวคิงอินซีไว้เนี่ย ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้ก็เดินไว้ตลอด
เดินไว้ตลอด
เดินไว้ตลอด
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็ใส่เพิ่มอีกครับ
สิ้นเดือนนี้ก็ใส่เพิ่มอีก
แล้วก็ปูพรมอีกรอบหนึ่ง
ปูผมอีกนี่นี่เห็นว่าจะฉีดรีซิสเตอร์อีกรอบหนึ่งพี่พงษ์ทั้งแปลงใช่ไหมทั้งแปลงก็คือตัว
ครับ
แต่กูเดิมมากเนาะก็เดินที่โคนไว้แบบนี้ทุกต้นโหดูใบพี่พงษ์ใบเขาสวยจริง
ใบสองครับ
ใบสองนะ
ตอนนี้ใบหนึ่ง
อ่า นี่ใบหนึ่งนี่ใบสองดูใบเขา
ไปดูไปสอง
นะครับ
นี่ใบสองครับ
นี่นี่ดูใบเขาใบดีครับใบดียอดดีนี่นี่ไงไอ้ที่กินใบเนี่ยนะ
ใช่เนี่ยครับ
ที่มากัดกินใบเนี่ยนะอ่าปีนี้แรงหน่อยก็กำลังจัดการอยู่นี่นี่กลุ่มค่อมทองเล็กนะครับอ่าช้างเล็ก
พอครบประมาณสักแปดวันมันก็เริ่มเข้าแล้วครับ
ใช่ไหมถึงเราฉีดไปประมาณเจ็ดแปดวันก็มาแล้วครับ อันนี้เนี่ยใส่ยังไงอ่ะ
เป๊ะไหม
พี่หน่อย
จ๋า
ใส่ยังไงหมายถึงว่าหลังจากตัดเสร็จหรือก่อนตัด
ทั้งก่อนตัดด้วยค่ะ
ก่อนตัด ทั้งก่อนตัด
ทั้งก่อนตัดทั้งหลังตัด
แล้วก็หลังตัด ใช่ค่ะ แล้วก็ฉีดในส่วนสูตรหนึ่งสูตรสอง
อ๋อ
คุณหนึ่งคือสองฉีดประมาณ
ครบ
น้อยสุดก็สิบวัน
สิบวัน
คือห่างสุดก็สิบวัน
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ แต่
แต่เดินตลอด
เดินตลอดเหมือนกัน ใบดีใบใหญ่มาก
ใหญ่กว่าใบเก่าอีกค่ะอาจารย์
นี่ดูนะ นี่ใบ นี่ยังไม่แก่นะพี่พงษ์
ยังอาจารย์
ยังครับ
ยังไม่แก่นะครับ ไปเลยฝ่ามือแล้วนะครับ นี่หมอนนะ ดูใบเขาสวยจริงนะครับ เห็นแบบนี้แล้วชื่นใจไหม
พอพอพอใช้ไปครับอาจารย์พอ พอใบมันเริ่มเริ่มปีปุ๊บมันเริ่มขยายปีด้วยขยายด้วย
คือคือเนี่ยเอาเอาแม็กวันมาใช้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
คือแปลงเนี้ยเอาแม็กวันมาใช้ด้วยมันเลยขยายเร็ว ใหญ่เร็ว จะเห็นเลยใช่ไหมครับประมาณสามวันเจ็ดวันเนี่ยคือใหญ่
ใช่เห็นเลย
พอพอเจ็ดวันปุ๊บมันกลางเต็มเลยครับ
เลย กลางเต็มเลย
แล้วพอพอครบอาทิตย์มันเริ่มขยายออก แล้วก็ยืด
ยืด เห็นเลยว่าใบใหญ่ออกมาจน
อ่ะอัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่เดี๋ยวโทรกลับ
ตกใจเลย ไม่ไม่เคยได้แบบนี้
ไม่เคย
ไม่เคยได้แบบนี้นะ คือออกมาปุ๊บใหญ่
เต็มเต็มที่อยู่ประมาณนี้ครับ
เต็มที่แค่อยู่ประมาณนี้นี่คือใหญ่เต็มที่แล้วนะก่อนหน้านี้นะนี่คือใหญ่กว่าอีกประมาณสักโอ้โหนี่นะ
ครับ นี่ใบเก่า
อ่านั่นใบเก่าเนี่ยครับใบเก่าแล้วดูใบใหม่ที่ออกมาสวยมากนะครับ สวยจริง ๆ เนี่ยดูนี่
ตัวนี้ใบสองครับ
นี่ชุดนี้ใบสองนะนี่นี่ก็คือใบที่ที่ฉีดด้วยคิงมานะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือดูใบเถอะ
แล้วไอ้ไอตัวใบใบหนึ่งเนี่ยครับ มันเริ่มมันเพิ่ง
เริ่มแก่แล้ว
มันมันใช้คิงตอนใบมันจะเพฉลาแล้วครับ
อ่า
แต่ใบสองมันใช้มันเริ่มมาเลย
ตั้งแต่อ่อนเลย ดูครับ ดูใบครับ นี่คือใช้ฟื้นต้นด้วยนะครับ หลังเก็บเกี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยชนูยืนยันเลยว่าใบสวยจริง
สวยจริงครับ
นะครับ แต่สวยจริงมีข้อแม้นะพี่หน่อยคือต้องฉีดเพลี้ยฉีดแมลงให้ทัน ถ้าฉีดเพลี้ยฉีดแมลงไม่ทันก็ ก็ไม่ได้อย่างนี้
กินหมด ครับ
นะครับก็ไม่ได้อย่างนี้
แต่นี่เหียหนูก็ละเอียดมากเลยค่ะ
เขาละเอียดครับ นี่ผมมามา
ฉีดฉีดละเอียดมาก
รอบที่แล้วเราเจอกันครั้งนึงแล้ว
ครับ
ผมรู้เลยว่าแปลงนี้เนี่ยทำทุเรียนไม่ธรรมดา ไปขยายแปลงเล็กเพิ่มอีกนะ เก่งจริงคนนี้ละเอียดยิบเลยนะครับ เฝ้าวันนับวันดูอาการใบทุกอย่าง เสร็จหมด แล้วแต่งรูปแต่งอะไรมืออาชีพมาก ทุเรียนแปลงนี้ อายุเยอะก็มี
ครับ
นะครับสิบยี่สิบปียี่สิบกว่าปีก็มีเล็กก็มี
ครับ
ห้าปีก็มี แล้วก็ยังไปปลูกใหม่อีกสามร้อยกว่าต้น ก็กำลังปลูกอยู่
ครับ
นั่นก็เดิน
เดือนเดือนเดือนกับอีก วันนี้วันที่เดือนกับอีกสิบสามวัน
เดือนกับอีกสิบสามวัน อันนั้นเดี๋ยวไปดู
ที่ยี่ยี่สิบสามวันวันนี้ยี่สิบสาม
ยี่สามอ๋อผมมาตอนนั้นยังเตรียมเตรียมแปลงอยู่ยังไม่ได้ปลูกนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดูแปลงนู้นแต่นี่ให้ดูว่าใบสวยครับ ใบสวย แล้ว
แต่นู้นก็ใช้คิงโชบุทั้งทั้งชุดเหมือนกันครับ
ทั้งระบบเลยตั้งแต่รองตั้งแต่เริ่มเตรียมดินเลย
ครับ ตั้งแต่ปลูก
หว่านคิงตั้งแต่เริ่มโคกไว้แล้วก็ตั้งแต่ปลูกก็ใช้เสือดำรองก้นหลุมอะไรทั้งหมด
ครับ แต่แปลงนู้นพ่นพ่นทีหน่อยพ่นประมาณสามวันสี่วัน
ไม่เกินห้าวัน
ไม่เกินห้าวัน
เดี๋ยวไปดูกันว่าใบเนี่ย เสียหนูบอกว่ามันไหลออกมาเป็นไงนะน่ากลัวเลย
ครับ
มันน่ากลัวขนาดไหนเดี๋ยวไปดูแปลงเล็กครับ
ใส่น่ากลัว
แปลงใหญ่นี่ถือว่าผ่านนะ
ครับ
ถือว่าผ่านแล้วนะโรคก็น้อยลง ใบก็ดีขึ้น
โน้น้อยน้อยมากเลยครับ
โรคน้อยลงมากเลยนะ
โดยเฉพาะเน่าคอดินอ่ะเน่าคอดินไม่มีไม่มีเจอเลยครับ
ตั้งแต่ใช้มานะ
ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวไปดูว่ามันยอดมันไหลจนน่ากลัวเป็นยังไง ดูกัน
เห็นใบแล้วหนาวอ่ะ
อืมปีใส่ย้ายแสงดีนี่
เออถ่ายไปถ่ายให้คุณธรรมดาก็พอค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอาจารย์กริชนะครับ